สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pimpannarai sodaram นะคะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สอง วันนี้จะมาอธิบายเรื่องการใส่ชุด PPE และการถอดชุด PPE นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะสครับมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ แล้วก็ใส่ถุงหุ้มรองเท้าค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองจะใส่เป็นถุงมือสีฟ้าค่ะ ขั้นตอนที่สามจะใส่เป็นชุดคลุมหมี ขั้นตอนที่สี่จะใส่เป็นหน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะคะ ส่วนขั้นตอนที่ห้าจะใส่เป็นเอี๊ยมพลาสติกนะคะ ส่วนขั้นตอนที่หกจะใส่เป็นถุงมือคู่ภายนอกค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดจะใส่เป็นเฟซชิลด์นะคะ ส่วนการถอดชุด PPE นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องสครับมือนะคะ แล้วก็ถอดเอี๊ยมพลาสติกออกค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองจะถอดถุงมือชั้นนอกสุดออก ก่อนจะถอดถุงมือชั้นนอกสุดแล้วก็สครับมือค่ะ แล้วก็ถอดถุงมือชั้นนอกสุดออกเสร็จ แล้วก็สครับมือแล้วก็ถอดเฟซชิลด์ออกนะคะ พอถอดเสร็จออก พอถอดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะสครับมือเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถอดเสื้อคลุมหมีออก แล้วก็สครับมือเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถอดถุงหุ้มรองเท้าออก แล้วก็ถอดถุงมือชั้นนอกสุด ชั้นในสุดออกค่ะ แล้วก็สครับมือถอดหน้ากาก เอ็น เก้าห้า แล้วก็สครับมือเช็ดรองเท้าค่ะ แล้วก็ถอดถุงมือคู่ที่สามออกค่ะ แล้วก็สครับมือขยะทุกชิ้นนะคะ เราจะทิ้งลงในถังขยะปลอดเชื้อสีถังขยะติดเชื้อสีแดงนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ